คุยทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนการเก็งกำไร พูดทุกเรื่องรวมไปถึงเศรษฐกิจกับ Uhas Podcast สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ที่กำลังฟังอยู่นี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการล้างพอร์ตมาบ้างนะครับ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีประสบการณ์ในการล้างพอร์ตมา ถามว่าทำไมเทรดเดอร์ในตลาดส่วนใหญ่นะครับ ต้องมีประสบการณ์ล้างพอร์ต เพราะว่าในตลาด Forex นั้น ผมเชื่อว่าทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเลยจริงๆ จะ overtrade ครับ ทำไมต้อง overtrade มันอาจจะเป็นกลไกหนึ่งของโบรกเกอร์ในตลาด Forex ก็ได้ ที่ทำให้เรา overtrade โดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่มีการคำนวณจริงๆ เราจะไม่รู้นะครับว่าเรา overtrade ยกตัวอย่างนะครับ การที่คุณจะซื้อ Bitcoin 1 Bitcoin เนี่ย ในตอนนี้นะครับ Bitcoin อยู่ที่ 1 ล้านบาท คุณจะต้องใช้เงิน 33,000 นะครับดอลลาร์นะครับในการเปิดออเดอร์ขนาด1 Bitcoin แต่ว่าถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ในตลาด Forex คุณใช้เงินเพียงแค่หลักแสนบาท หลักหลายหมื่นบาทนะครับ หลักหมื่นบาท คุณก็สามารถที่จะถือออเดอร์ขนาด Bitcoin 1ได้แล้ว เท่ากับว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ แค่คุณใช้ leverage คุณก็สามารถที่จะซื้อได้เยอะนะครับ คือในตลาดหุ้นกับในตลาด Forex ก็จะแตกต่างกันนะครับคำว่า leverage ในตลาด Forex นะครับ ขอพูดในตลาด Forex นะครับ ตลาด Forex นั้น มันไม่ใช่การที่เราไปยืมโบรกเกอร์นะครับ ทั้งๆที่ความหมายมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่ผมเชื่อว่าพอเราพูดคำว่ายืมนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะ ถ้าไปยืมแล้วถ้าเกิดมันเสียเราต้องใช้หนี้หรือเปล่า ดังนั้นผมเลยไม่อยากจะใช้คำว่ายืม แต่ใช้คำว่าพลังแล้วกัน สมมุติว่าคุณมีเงินอยู่ 100,000 บาท คุณไปเปิด Bitcoin ขนาด1 Bitcoin คุณไปซื้อ Bitcoin ขนาด1 Bitcoin เท่ากับว่าราคาถ้ามันลงมา 900,000 ก็คือมันลงมา 100,000 มันก็จะล้างพอร์ตเลยทันที มันก็จะปิดออเดอร์ของคุณในทันที เพราะว่า บัญชีของคุณไม่สามารถที่จะติดลบต่อไปได้แล้ว เพราะเงินของคุณมีแค่ 100,000 ถ้าเกิดมันติดลบแค่ 100,000 คุณก็ล้างพอร์ต อันนี้คือ วิธีใช้ leverage ที่โบรกเกอร์ Forex ให้นะครับ มันจะแตกต่างจากหุ้นที่เราต้องไปยืมโบรกเกอร์ใช่ไหมครับ แล้วเราก็อาจจะเป็นหนี้ได้นะครับ เพราะโบรกเกอร์ส่วนใหญ่บางทีก็อาจจะให้ leverage 1:2 บ้างนะครับ แต่ Forex นะครับ 1:3,000 เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า leverage มันเป็นตัวที่ทำให้เราได้กำไรก็ได้ ที่ทำให้เราขาดทุนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่นะครับผมเชื่อว่า น่าจะล้างพอร์ตจาก leverage ดังนั้นการล้างพอร์ตจาก Forex มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนก็น่าจะ ผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับแต่ที่ผมพูดในวิดีโอนี้เพราะผมว่าการที่เราล้างพอร์ตมันก็มีปัจจัยอยู่ไม่เยอะก็คือการที่เราไม่ยอม stop loss แล้วก็ไม่ยอมที่จะ คำนวณให้ดีว่าเราจะขาดทุนได้มากเท่าไหร่การที่เรา stop loss นะครับก็จะช่วย ให้การขาดทุนมันอยู่ใน วงแคบๆนะครับเหมือนที่คำที่เขาบอกไว้ว่า เรานะครับเป็นตัวกำหนดว่าเราจะขาดทุนได้เท่าไหร่เราเป็นตัวกำหนดว่าบัญชีของเราจะเสียหายได้เท่าไหร่ แต่ตลาดเป็นตัวกำหนดว่าจะให้เราได้กำไรเท่าไหร่ดังนั้น ในการควบคุมเขาเรียกว่าควบคุมชะตาของพอร์ตลงทุนของเรามันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะยอมให้มันขาดทุนได้เท่าไหร่ส่วนเรื่องกำไรก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตลาดมันขับเคลื่อนต่อไป ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราล้างพอร์ตหรือว่าเราเคยมีประสบการณ์ล้างพอร์ตก็ลองกลับไปคิดดูนะครับว่าสาเหตุที่เราล้างพอร์ตเพราะอะไร ถ้าเกิดมันเป็นเพราะเราขาดทุนสัก 10-20 ครั้งติดต่อกันเนี่ยอันนี้ให้เราลองไปคิดถึงระบบเทรดหรือว่าวิธีการวิเคราะห์กราฟของเราดูนะครับว่ามันน่าจะผิดปกตินะเพราะถ้าเกิด ระบบเทรดของเราโอเคนะครับมันจะต้องมีเขาเรียกว่าอัตราชนะที่ยังมันก็ยังดีกว่าไป ขาดทุนสัก10ครั้งติดต่อกันหรือ20ครั้งติดต่อกันผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นผมคิดว่าระบบเทรดของเราอาจจะไม่แม่นวิธีการวิเคราะห์ของเราอาจจะไม่แม่นก็แนะนำว่าให้เรากลับไปแก้ไขตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจาก ตัวเราไม่ยอม stop loss แนะนำว่าให้เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับ stop loss และให้เรา รู้ด้วยว่า เราจะบริหารเงินลงทุนอย่างไรเราควรที่จะจัดสรรปันเงินอย่างไร เพราะในการลงทุนหรือในการเก็งกำไรที่ดีนะครับเราจะต้องควบคุมพอร์ตลงทุนของเราให้ได้ทั้งหมด ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนเราก็ต้องรู้ว่ามันจะขาดทุนเท่าไหร่ถ้ามันขาดทุน10ครั้งติดต่อกันเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า ขาดทุนครั้งที่10เนี่ยเงินลงทุนของเราในตอนนั้นนะครับจะเหลือเงินเท่าไหร่ นี่นะครับจึงเป็นการบ้านที่ผมอยากจะฝากเอาไว้เพราะผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ในตลาด Forex ส่วนใหญ่นะครับมักจะล้างพอร์ตอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Uhas Podcast เราคือเพื่อนแท้นักเทรด